ปราสาทกัมพูชามีเยอะแยะมากมาย เต็มไปทั่วโลกไปเลย แต่ผมก็ไม่อยากลงคลิปนะ ถ้าลงคลิปมัน
កំពុងមើលថែ កូន
เห็นปุ๊บมันก็บอกว่าเป็นของมันไปอีก
មានអ្នកថែ
มันก็อยากได้นั่นแหละ
ប៉ុណ្ណឹង ដួលអស់ហើយនេះ ភាសាគេ
อันนี้นักท่องเที่ยว
នៅថែរក្សារហូត
ทางเดินเข้าปราสาทตาพนมเนี่ยนักท่องเที่ยว มีเยอะแยะมากมายแดดร้อนมากตอนนี้ เย็นๆหน่อยนะ เย็นๆก็มีคนเข้ามาเที่ยวเยอะ ปราสาทตาพนม ทางเดินเข้าไปนะข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ดูนะฮะคุณแว่นเขมรครับผม นะฮะดูนะฮะ นี่คือเมืองไทยนะครับ นี่คือนักท่องเที่ยวนะจ๊ะ นี่ครับ เขามาทำรายการในสวนครับดูครับ นะเห็นคุณออกมาคุยโวบอกว่าที่ บ้านคุณนะมีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวปราสาทบ้านคุณเนาะนะครับเป็นโบราณวัตถุนะครับแต่อยากให้ดูว่าประเทศไทยนะฮะ นี่คือสวนสาธารณะในเมืองไทยนะ บอกได้เลยนะครับที่เดินมานะฮะคุณเขมร นี่เป็นฝรั่งต่างชาตินะครับ นะนี่ครับ นะแต่ในคลิปวิดีโอของคุณบ่าวเตพลเห็นแค่2คนนะที่เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เหลือเป็นเขมรทั้งนั้นเลยนะครับเป็นเขมรทั้งนั้นเลยแต่ที่นี่ประเทศไทยครับดูฮะนี่คือนักท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับนี่ฮะ เห็นไหมไม่ใช่คนเขมรนะฮะที่จะออกมาเที่ยวกันเองนะฮะ นี่คือต่างชาติครับผม นะครับนี่คือสวนสาธารณะในเมืองไทยครับ นะ เนี่ยเขาดูอะไรเนี่ย เห็นไหมเนี่ย นี่เขาบินขึ้นเครื่องมานี่เขามาดูอะไรดูนี่เหม็น นี่เขายืนดูอะไรกันนี่ดูนี่ เนี่ยเห็นไหมชูคอให้ถ่ายรูปด้วย ดูไปดูมาเหมือนหน้าคุณบอยนะเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ต่างชาติเขามายืนดูเขาก็ยืนถ่ายรูปอ่ะเห็นไหม เนี่ยคือเขามาดูนะไม่ใช่ไปดูโบราณวัตถุ นะฮะไปดูของเก่าของแก่นะเขามาดูตัวเงินตัวทองครับนะประเทศไทยมีดีกว่าเขมรตั้งเยอะนะครับผมนะขนาดตัวเงินตัวทองยังสามารถดึงดูดให้นักท่องเที่ยวต่างชาตินะ มาเพื่ออยากมาเที่ยวประเทศไทยได้อยากมาเที่ยวสวนแห่งนี้ได้อะ นี่คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คนดังคนเด่นแล้วกันเนาะนะฮะนี่ครับคือประเทศไทยนะมีดีกว่าเขมรเยอะมากครับผมนะเพราะเอาจริงๆนะฮะคลิปวิดีโอนั้นนะครับทุกคนบ่าวเตพลก็ได้เห็นนะครับว่า คนเขมรออกมาอวดนะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติแค่2คน ที่เหลือเนี่ยครับทุกคนนะที่เหลือเนี่ย ก็เป็นคนเขมรกันเองนะฮะที่เดินเพี้ยนพ่านแถวนั้นนะฮะแต่แตกต่างจากประเทศไทยครับเนี่ยครับ นะฮะที่เดินอยู่เนี่ยครับแน่นอนครับไม่ใช่คนไทยนะครับ 1,000,000% ครับผม นะที่พากันยืนดูกันนะครับ แล้วก็มุมนู้นด้วยครับยิ่งเยอะครับเดี๋ยวพาไปดูครับผม นี่คือเมืองไทยครับมนต์เสน่ห์นะครับเขมรที่อยากมาแข่งครับนะ ได้ฮะชาติหน้านะครับชาติหน้าตอนบ่ายๆนะครับชาตินี้คงตามไม่ทันแล้วครับ นะ นี่ครับ อย่างนี้ครับเขาเรียกว่านักท่องเที่ยวนะครับนี่ เห็นไหมครับ ต่างชาติทั้งนั้นเลยนะฮะ เห็นไหมครับนั่งอยู่เนี่ยนะประเทศไทยนะฮะอิสระเสรีนะครับปลอดภัยนะครับ ไม่เหมือนเขมรนะไปทางไหนมีแต่แก๊งสแกมเมอร์นะครับ ประเทศไทยเนี่ยสุดยอดนะฮะ ดูครับเนี่ยดูเนี่ยเขาพากันทำอะไรกันครับ เขาพากันยืนอะไรกันนะดูนะดูนกดูปลานะครับ ฮะเนี่ยฮะมีแต่ต่างชาติครับ นะครับผม ดูครับ ต่างชาติทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยก็นั่งอยู่ยืนอยู่นี่ก็ต่างชาติครับ นะครับนี่ครับเดินไปเดินมาต่างชาติทั้งนั้นเลยนะฮะไม่จกตาเหมือนเขมรครับเขมรมีต่างชาติเดินแค่2คนบอกว่าโอ้โหนักท่องเที่ยวมาเที่ยวประเทศเขมรเยอะมากโอ้โหพูดไปได้ยังไง นะดูนี่ฮะเขามายืน ถ่ายรูปกับนี่ฮะเห็นไหมฮะนอนอยู่เห็นไหมครับ นี่ครับเขาพากันมานั่งดูครับ นะ ตัวเงินตัวทองครับไม่ใช่ปราสาทเขาพระวิหารหรือว่าโบราณวัตถุแต่อย่างใดครับ นะครับนะตัวเงินตัวทองครับ ก็มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะมากเยอะกว่าที่เขมรอีกครับ นะครับเนี่ยนอนอยู่ นอนแบบสบายๆครับนะฮะ นี่ครับ คงจะกินอิ่มน่าดูเลยนะ กินอิ่มแป้เลยนี่ <laughs> นอนสบายๆเลยครับ นะครับขอพากันมานั่งดูครับ เนี่ยครับ เต็มเลยนะฮะ ดูครับ มาให้อาหารนกนะครับผม ดูนะฮะเขมร ความแตกต่างครับ ความเป็นจริงครับผม ดูฮะนี่ฮะ นักท่องเที่ยวนะครับ ดูครับ เขามาทำอะไรกันครับเขาดูอะไรกันครับยืนดูอะไรกันดูนะเมนนะ ให้ดูสงสัยเหมือนกัน นั่นไงว่าอะไรไงเห็นไหมนั่นน่ะเห็นไหม น่ะ เขาพากันยืนดูเนี่ยตัวเงินตัวทองนะ นะดูนี่เนี่ยพากันมาแล้วเนี่ย เนี่ยเห็นไหม พากันยืนดูนะครับพากันถ่ายรูปนะครับนะ ไม่ใช่ไปเที่ยวปราสาทกับพระวิหารหรืออะไรของเขมรนะ คนละชั้นบอกได้เลยนะครับ นี่คือความเป็นจริงครับเนี่ยมาอีกแล้วครับนี่ เริ่มมาแล้วจ้ะ ดูนะเขมรนะแหกตาดูนะ เขมรแหกตาดูครับนี่คือนักท่องเที่ยวของจริงครับผมนะครับประเทศไทยนะฮะ ประเทศไทยมีดีกว่าที่คุณคิดกว่าที่คุณขี้โม้ไว้ผมบอกได้เลยครับนี่คือภาพความเป็นจริงครับ นะครับผม นี่คือภาพความเป็นจริงครับ เนี่ย พากันมายืนดูครับนะ ที่เขมรเนี่ยนะจากคลิปวิดีโอที่ดูแล้วนะฮะที่คุณแว่นออกมาขี้โม้นะครับบอกว่า นี่คือนักท่องเที่ยวบ้านคุณนะดูแล้วมีแต่เขมรนะฮะแต่นักท่องเที่ยวมี2คนนะถ้าไม่มีก็มีแหละ2คนครับแต่นี่ครับประเทศไทยยืนอยู่จุดนี้ครับผม เต็มอยู่เนี่ยฮะ คนไทยส่วนน้อยครับที่เหลือนักท่องเที่ยวนะครับ ผม เนี่ยคือความเป็นจริงครับนะฮะ ไม่ต้องจกตาครับไม่ต้องขี้โม้ไม่ต้องคุยโวครับเอาความจริงนำเสนอ ให้คนเขมรได้ดู นะครับผม นี่ฮะโอ้โหฮะ ดูเลย ประเทศไทยให้อิสระครับผมนะประเทศไทยมีเพียบพร้อมนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นสนามเด็กเล่นนะครับ แล้วก็ห้องน้ำนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนี่ครับ เห็นไหมคนมาจัดแคมปิ้งนะฮะมานั่งทานข้าวกันนะครับเป็นครอบครัวเป็นหมู่คณะนะครับมีความสุขครับผม ประเทศไทยนะฮะซึ่งแตกต่างจากประเทศเขมรนะ ประเทศเขมรบรรยากาศดีๆแบบนี้มีไหมอยากจะถาม นะฮะและคนอยู่ตรงนี้นะฮะหน้าตาก็ไม่เหมือนกันนะครับมาจากหลายเชื้อชาตินะครับ บอกได้เลยนะฮะ นี่ครับเห็นไหมต่างชาติเขานั่งสบายๆ นะครับชิวๆครับ นะครับผม ชิวๆครับ ดูนะฮะเขมรดูไว้ครับผม เขมรดูไว้ครับ นี่ครับคนไทยไม่จำเป็นต้องขี้โม้คนไทยไม่จำเป็นต้องอวด คนไทยนะฮะ ของแท้ครับผมนะ ไม่ต้องมีโบราณวัตถุแบบโอ้โหหลายพันปีนะทำให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวได้ตัวเงินตัวทองครับทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ย มาเที่ยวประเทศไทยได้ครับผมสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยได้ นะฮะคุณคิดดูครับขึ้นเครื่องนะ ขึ้นเครื่องนะกี่ชั่วโมงครับกว่าจะมาถึงค่าเครื่องหมดไปเท่าไหร่ครับ นะมาถึงประเทศไทยนี่ครับ มาดูตัวเงินตัวทองครับเต็มหมดเลยครับ นะดูดิครับดูครับเนี่ย นั่งอยู่เนี่ยครับ ต่างชาติไหมครับแหกตาดูนะครับคนเขมรครับ เดี๋ยวจะหาว่าบ่าวเต้ยพลเนี่ย จกตานะหรือว่าอวยประเทศไทย นะครับผมอยากให้คุณดูนะฮะ แล้วก็เอาหุบปาก นะฮะนี่ครับเห็นไหม
น้องน่าจะตีมันด้วยอย่างเงี้ย
นะครับผมเห็นไหม นี่ เขาทำอะไรกันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม ทุกคน ดูครับ ดูนะฮะนอนอาบแดดนะครับ นานแล้วที่ว่าเต้พลไม่ได้มาจุดนี้นะฮะ พอดีหมั่นไส้ครับผมมันเขี้ยวเขมรนะฮะ ที่บอกว่าตัวเองมีนักท่องเที่ยวเยอะนะฮะ นี่เลยครับเปรียบเทียบให้ดูเลยครับนะ ตัวเงินตัวทองประเทศไทยนะฮะเยอะนะฮะ เยอะกว่านักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวปราสาท บ้านคุณอีกไปเที่ยววัตถุของวัตถุโบราณนะฮะดูนี่ นะครับ นี่ครับ นี่ครับต่างชาติมาดูครับต่างชาติตะลึงครับผม ดูครับโทรศัพท์ นะครับนี่ฮะนอนอาบแดดเห็นไหมครับ นะครับทุกคนครับ นอนสบายเลยนะ เห็นบางคนก็แซวนะบอกว่าเป็นคุณบอยเขมร <laughs> เหมือนตรงไหนเหมือนไหมครับทุกคน เหมือนไหมคอมเมนต์บอกด้วยก็บอกว่าเหมือนคุณบอยเขมรนะครับทุกคนครับ <laughs> ดูพากันยืนดู นะฮะโอ้นะครับประเทศไทยสุดยอดครับนะฮะคิดอยากจะขิงประเทศไทยนะผมบอกได้เลยนะชาติหน้าตอนบ่ายๆคุณถึงจะมาขิงได้นะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่ๆคิดเห็นยังไงนะครับฝากทุกคนคอมเมนต์กันเข้ามานะครับส่วนตัวบ่าวเต้ยพลขอลาไว้เพียงแค่นี้ครับผมเดี๋ยวจะเดินเที่ยวเล่นต่อนะฮะทุกคนนะโอ้โหทุกคน ดูนี่ดูนี่ดูนี่ <laughs> ดูนี่ครับ โหพากันยืนดูใหญ่เลยโอ้ <laughs> ดูนี่ครับ ผมว่ายืนมุงดูอะไรกัน <laughs> นี่ฮะนอนอยู่เนี่ย นี่ครับทุกคน นี่ครับ นี่สาวจีนก็มานะฮะทุกคนนะฮะ ไชน่านะครับทุกคนนะ โอ้แอคหล่อๆเลยตัวเนี้ย นะทุกคนนะ พากันยืนดูนะครับทุกคนครับนี่ครับ พากันยืนดูครับผม นะฮะ สิ่งที่ทำให้นักท่องเที่ยวอยากมาเที่ยวประเทศไทยนะฮะ เห็นไหมครับ ไม่ต้องมีของโบราณวัตถุหลายร้อยปีครับมีตัวเงินตัวทองครับผม ก็กินขาดนะครับนักท่องเที่ยวเขมรนะครับผม นี่ครับ <laughs> นี่ครับผม นี่ครับ นี่ครับ นี่นะครับ <laughs> นะครับทุกคนตัวใหญ่มากนะฮะเนี่ยเห็นไหม นี่พากันยืนดู นี่ทุกคนเป็นไง เป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยนะจ๊ะ เป็นไงเขมรนะสู้ได้หรือเปล่านะครับนี่ฮะ ทุกคน ตัวเบลเลอร์เลย โอ้นะทุกคนนะ โอเคนะครับคลิปวิดีโอนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะฮะส่วนไหน คนไหนที่คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาครับฝากแชร์นี้ คลิปนี้ไปถึงเขมรด้วยครับนะจะได้รู้ว่าประเทศไทยมีอะไรดีกว่า เขมรแน่นอนครับผมสบายดีสวัสดีครับ